สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ Good morning นะคะ ว่าสิบ่นี่บ่มาว่าสิบ่มีเวลาอัดคลิป เป็นยังมีเวลาเนาะคิดฮอดเพื่อนๆ <laughs> ย่านเพื่อนๆคิดฮอดมื้อนี้เช้าวันพฤหัสนะคะ แม่บ้านก็ห้องก็เลิกงานอีกแล้วค่ะตามเคยกะไปแวะช้อปปิ้งอยู่เทสโก้ก็ซื้อของมานิดหน่อยเพราะว่ากะสิบ่ได้อยู่คือเว้าสู่ฟังล่ะก็เลยสิบ่ได้ซื้อหยังหลายก็ซื้อพยายามกินมันเบิดจังซี่นะเพราะบ้านอยู่ต่ออาทิตย์หนึงก็ให้เราหากินเองง่ายๆเรากินง่ายๆจังซี่แต่ว่าระหว่างที่เฮายังอยู่เฮาก็ต้องกินยังต้องกินนะก็ยังซื้อมาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายคือเก่าจังซี่นะไปช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆวันเสาร์นี้นะคะสิมีงานFoley Fest มีวงดนตรีอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะอยู่สามผับ เขาอันประมาณว่ามีเขาเริ่มงานตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึง 11 โมงถึงกลางคืนถึง5 ทุ่มถึง5 ทุ่มก็บ่แน่ใจว่าฝนมันสิเป็นจังใดเพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกลิ้นว่าซั่นกับ finger cross ขออย่าให้มันอันนี้นะคะ เพราะว่ากระถามาตั้งโดนแล้วว่าซั่นเถาะเป็นงานรื่นเริงประจำปีอยู่นี่ก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้มีทุกปีดอก แต่ว่าคันมีมันก็ม่วนเพราะมันเป็นช่วงซัมเมอร์ซัมเมอร์อยู่นี่เขาสิเป็นการฟังดนตรีดื่มเบียร์ดื่มหยังสินะดื่มไซเดอร์จังซี่นะ หมายถึงว่าออกมาข้างนอกกันได้ เพราะว่าคันยับจักหน่อยกับเบิดนี่ก็หน้าหนาวก็สิได้เข้าไปอู้กันอยู่ในผับอีกแล้วจังซี่นะบ่ได้มานั่งข้างนอกมื้อนี้ได้หยังกินนะคะแม่บ้านไปช้อปปิ้งเบิ่งเนื้อเบิ่งนี่ก้อนถุงนี่มีเนื้อ อันนี้สเต็กนะคะ beef sirloin steak อันนี้เขาลดราคาไปบ้านก็เสียเขาช่องเย็นไว้นะคะ ช่องฟรีซไว้ให้ได้กินเดี๋ยวนี้ก็มีเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์นี่นะคะ อาจจะเป็นวันศุกร์กินเบอร์เกอร์กัน ชิป <laughs> CHIP ชิป นี่น้องๆถามเนาะว่าอยากให้สาธิตการเฮ็ดการอบชิปเนี่ยคือเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นแม่บ้านบ่เคยเฮ็ดเองนะคะแม่บ้านซื้อแต่สำเร็จมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเข้า oven คือมาอบเอาเองเป็นสำเร็จมาแล้วก็อบ มันทันได้สุกนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบแช่แข็งมาแล้วก็อบ แต่ว่าแม่บ้านซื้อแต่แบบเป็น chunky ใหญ่ๆจังซี่นะ มันสิมีที่ว่า frozen chip นี่มันสิมีสองแบบแบบหนึ่งคือแบบ deep fry แบบว่าทอดเอาก็ได้แต่เป็นแบบทอดให้ทอดน้ำมัน หรือ oven คืออบ การเฮ็ดมันก็บ่ได้เฮ็ดง่ายคือว่าส่วนมากคนเขาก็สินิยมจังซี่ คันว่าเฮ็ดจากมันฝรั่งสดมันฝรั่ง สดๆน่ะเขาก็สิมาทอดก่อนฝานแล้วมาทอดทอดแล้วเขาก็สิไปเข้าอบแหมมันใส่หลายหลาย ใส่เวลาว่าซั่นเถาะอันนี้คือง่ายๆแม่บ้านซื้อแต่สำเร็จขอโทษนะคะคือสิบ่สามารถมาสาธิตการเฮ็ดได้นะคะคือเพราะว่าฝีมือยังบ่ปานนั้นต้องเป็นย่าจังซี่นะส่วนมากก็สิจังซี่จังซี่นะหรือสิแบบ แต่ว่าคันเอาแบบไปอบเลยจังซี่นะมันลางเทื่อมันก็ต้อง มันยุ่งยากว่าง่ายก็เลยต้องเป็นแบบนี้สำบายที่สุด ที่แม่บ้านเฮ็ดนะคะแม่บ้านบ่ได้เฮ็ดเองนะคะแม่บ้านซื้อ frozen food มาเฮ็ดเอา ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็จะบ่ได้สาธิตอย่างหลายเพราะว่าเขาก็สิมีบอกว่าแก๊สมากเท่านั้นเท่านี้ใช้เวลาอบจักนาทีจักชั่วโมงจังซี่นะ ง่ายๆ แล้วก็แม่บ้านซื้ออันนี้อาจจะเป็นวันศุกร์ก็ได้อาจจะเป็นมื้ออื่นกินอันนี้หรือวันอาทิตย์กินเบอร์เกอร์แต่ว่าวันเสาร์คือสิได้กินเบอร์เกอร์แล้วเพราะว่าเขามีงานเขามีขายเบอร์เกอร์อยู่แล้วอาจจะเป็น อาทิตย์ถัดไปแล้วแต่อันนี้นะคะอันนี้หมักไว้เรียบร้อยแล้วคือการ Sweet Sticky Chicken Wings เดี๋ยวก่อนแม่บ้านซื้อมาแม่บ้านติดใจนะคะอันนี้ที่ว่ามาปบาร์บีคิว pork sirloin steak เนี่ย เขามีเอ็นเอ๊ะ เขามีซอสนะเห็นบ่ เอ๊ะอันนี้ไม่มีซอส เขาอบหมักเรียบร้อยแล้วที่เอาไปอบ รู้สึกว่ามันแซ่บดี ติดใจอันนี้ก็จะเข้าช่องฟรีซไว้ก่อนแต่ว่าเย็นนี้จะกินคิดว่าพ่อบ้านแล้วคือสิกินอาหารเก่าเล่านี่ล่ะบ่แน่ใจว่าเราสิกินโพกบ่หรือสิกินอะไรง่ายๆกัน เพราะว่าพ่อบ้านเรามัก chili con carne เนาะเรามักว่าซั่นเถาะ มันเหลือจากเมื่อคืนนี่ ยังอันนี้อยู่ แล้วก็มีอันนี้นะคะขนม กินกับข้าวปลาที่ตอนแรกอันนี้น้อยๆเหลือแม่บ้านก็จะไปเฮ็ดงานนำนะคะน้อยๆเหลือมีกล้องละปอนด์เอง แต่มันเบิดอายุไวคือจังว่ามื้อนี้มันที่20มื้ออื่นนี่มันเบิดอายุจังซี่นะ เบเกอรี่สตรอเบอรี่นะคะช่วงนี้ก็ถูกนะคะหน้าร้อน ซื้อมา ให้ลูกสาวซื้อผัก อันยอดบรอกโคลีนะคะยอดบรอกโคลี Sweet corn sweet corn sweet corn ข้าวโพดนี่แม่บ้านสิต้ม ต้มเรียบร้อยแล้วก็สิใส่ butter แล้วก็ pepper เอาใส่ไปมันสิแซ่บจังซี้นะ ต้มแล้วก็ใส่ต้มเทน้ำออกใส่ butter แล้วก็ pepper สักหน่อย มีรสชาติออกหอมๆอันนี้นะ ผักช่อยคันสิกินหมูก็สิเอาผักมาล้วน บักบวบนะคะ โคเจ็ก บักบวบสีเหลืองๆเห็นหมู่เขาแม่นบักบวบเหลืองบ่ที่ว่าอยู่ทางยุโรปเพิ่นกินแม่บ้านก็บ่เคยกินอยู่นี่เขาบ่เห็นมีขายแม่ว่าซั่นเถาะอันเป็นหน่วยยาวๆคือกันบ่แม่นบักอื้อน้อยบ่แม่นบักอันนั้นเด้อีกอันแบบนี้ล่ะที่แม่บ้านเห็นแต่หมู่เขาลงอยู่ Facebook เป็นหน่วยสีเหลืองๆแม่บ้านก็บ่เคยกินเพราะว่าบ่เห็นมีขายอยู่นี่นะ banana นะคะ กล้วยอีกแล้ว กล้วยเหลือสองหน่วยมันสิจนเหี่ยวล่ะพ่อบ้านกินลูกก็บ่ค่อยกินแล้วก็ป๊อปคอร์นหามื้อวันศุกร์มื้ออื่น ก็มีแพ็กเกจคลิปอีหยังหลายอยู่แต่ว่าซื้อป๊อปคอร์นมานี่จักหน่อยกินเบิ่งหนังกัน มาทักทายกันก่อนสิไปอาบน้ำนะคะ กินข้าวแม่บ้านกำลังอุ่นข้าวเหนียวอยู่ก็สิกิน กับข้าวเหลือมื้อวานนี่ล่ะ กินแล้วก็สินอนจักหน่อยมื้อนี้เมื่อยว่าซั่นตั่ว พักผ่อนเฮ็ดงานมื้อแลงแล้วก็คืนวันอาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว last shift on Sunday night นั่นล่ะเรียบร้อยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานต่อแล้วก็เตรียมตัวกลับไปเที่ยวนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เมื่อยกลับไปเบิ่งรูปเก่าๆของเจ้าของคุยกันเล่นจักหน่อยก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวอันนี้ดอก <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านสิบายบายดอกไปเบิ่งรูปเก่าๆของเจ้าของยามกลับไปเที่ยวเมืองไทยเนาะป๊าดมาดำดีคักแท้ซั่นดอกเที่ยววังหันนี่ยังบ่เบิดโตก็ดอได้ แต่ว่าปีใดที่ว่ากลับ2 ปี 2 ปีที่แล้วนะกลับแค่3อาทิตย์มันเลยบ่มีมันเลยบ่น้ำตาลก็ดอแต่ว่าคันปีใดที่ว่ากลับ4อาทิตย์กลับ2เดือนจังซี้รู้สึกว่าแบบเราจะเป็นสีน้ำตาลกันหมดเลยตั้งแต่หน้าผาก <laughs> ลูกก็เป็นแมทธิวกับโซฟี่กับน้ำตาลตะนายเลยจังซี้นะ อุ่นข้าวเหนียวจักบ่นี่แหละ จนเขาคิดว่าอยู่เมืองไทย เขาคิดว่าบ่ได้พากันมาจากเมืองนอกพากันมาแต่อยู่เมืองไทยพากันดำคักหลายตากแดด สีเก่าออกนะ แดดก็คือว่าคือแม่บ้านเคยเว้าก็คือเคยเห็นที่ว่าคลิปวิดีโอที่แม่บ้านอยู่นี่เนาะแม่บ้านพากันย่างอันไปเที่ยวเกาะก็ย่างพาลูกย่างตากแดดแม่มแม่ม แต่ว่าทัชวูดแต่ว่าเขาก็บ่ค่อยเป็นหยังเด้ก็บ่ให้ว่าเป็นไข้เป็นหยังก็บ่ให้ว่าเป็นไข้แดดไข้หยังก็บ่ได้เป็น มีป่วยที่ว่าเที่ยว2 ปีมาหันที่เป็นก็คือจังว่าคือท้องเสียกับอ้วก บ่มีอ้วกมีอาหารเป็นพิษที่ว่าลูกเป็นนะ เที่ยว กลับไปเที่ยว2 ปีบางหันเนี่ยพ่อบ้านเป็นแล้วก็เอามาติดลูกพ่อบ้านก็คือยังอาหารเป็นพิษ แม่บ้านบ่เป็นหยังแม่บ้านเป็นอยู่ <laughs> แม่บ้านเป็นก้อนหมูเพราะว่ากินซากกินไส้แม่บ้านท้องเสียแต่ว่าบ่ได้ท้องเสียจนแบบขนาดแบบว่า เข้าโรงพยาบาลอีหยังแต่แค่ว่า เป็นอาทิตย์ว่าไงคือจังท้องคือเชื้อโรคเฮาอยู่ในท้องเนี่ยเป็นอาทิตย์เข้าห้องน้ำบ่เซาจังซี่นะเป็นจังซี่ก็บ่ปากดอกกินยา <laughs> แล้วก็ไปต่อ ประมาณนั้นแต่ว่าก็กินก็พยายามระวังแต่ว่า ตอนนั้นไปเกาะเสม็ดขึ้นก่อนสิกลับมาพัทยาแม่บ้านเลยสั่งอัน กุ้งแช่น้ำปลาว่าซั่นอยากกิน บาดนี้อัน เจ้าของก็บ่เคยนี่ดอกแต่ว่าเคยเห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดกินอยู่นี่กุ้งแช่น้ำปลาเพิ่นสิเฮ็ด แจ่วราดแหมเพิ่นสิเฮ็ด อิหยังล่ะแจ่วราดแจ่วหยังบัดไปสั่งกุ้งแช่น้ำปลาอยู่อั่นเกาะเสม็ดเขาเพิ่นเฮ็ดอีกแบบนึงจังซี้นะก็เลยเอ้า แต่ว่าก็แซ่บอยู่แต่ว่ากับ <laughs> สั่ง ก็เลยบอกว่าเอาราคานี่ล่ะที่ว่า250นี่ก็บ่ว่าดอกแต่ว่าบ่เอาเต็มจานได้บ่บอกร้านค้าแบบว่าเอามาครึ่งหนึ่งก็ได้เขาก็ว่าบ่ได้เป็นเขาต้องเอามาเต็มก็เลยว่าฉันสิจ่ายเต็มราคาอยู่เพราะว่าฉันกินผู้เดียวแต่ว่าเอามาครึ่งหนึ่งได้บ่จังซี้แหมเอาบ่ต้องเอามาเบิดอยากซิมซื่อๆอยากกินซื่อๆจังซี้นะแต่บ่มีหมู่กินเพราะแฟนก็บ่กินดิบจังซี้เขาเราบ่กินเจ้าของก็บ่ค่อยกระดอดอกเพราะว่าย้านอันนี้นะท้องบ่ดี แต่ว่าก็เอามาเต็มคือเก่าละเต็มจาน ก็พยายามกินให้มันได้ครึ่งนึงเพราะว่าย้านแฟนว่าสั่งมาก็บ่กินจังซี้นะ บาดนี้กินอยู่แฟนก็บอกว่าเฮ้ยกินจังซี้กลับไปเดี๋ยวก็ท้องเสียกลับไปจังซั่นจังซี้ <laughs> เพิ่นว่าให้เฮานะแม่บ้านก็คิดอยู่เด้เพราะว่าเฮาก็จะต้องนั่งเรือนั่งเรือแล้วก็ต้องมานั่งรถตู้ก็สิฮอดพัทยาจังซี้นะ โอ้ย บาดนี้ตื่นเช้ามาก็บ่เป็นหยังกินข้าวกินหยังก็บ่เป็นหยังบาดนี้บ้านเป็นพ่อบ้านดีเพิ่นเตรียมถุงใส่กระเป๋าเป้เพิ่นเตรียมถุงเดินทางเพิ่นว่าหาลูกอ้วกหาเฮาอ้วกจังซี้นะเพิ่นเตรียมถุงไป 2-3 ถุง 3-4 ใบ บาดนี้ขับรถไปฮอด นั่งเรือก็บ่เป็นหยังตื่นเช้ามาแล้วว่าเราเป็นท้องบ่ดีมันก็โอ้ยตายแล้ววะ บาดนี้หลังจากกินอาหารเช้าแล้วว่าเราเป็นท้องอืดๆนั่งเรือนั่งหยังเรียบร้อยขึ้นรถตู้ขับไปฮอด ใกล้สิฮอดพัทยาแล้วบอกว่าจอดจอดจอด พอดีใครอยู่นั่งใกล้กับคนขับจอดจอดจอดว่าซั่นอันเฮากับอัน แฟนก็บอกว่าบอกโชเฟอร์เพิ่น หยุดหยุดรถหยุดรถกะพี่คะหยุดจอดจอดหน่อยได้ไหมคะจอดหน่อยไหมคะ เพิ่นก็จอดให้ว่าสิ จอดแล้วแฟนลงสิลงไปฮาก ฮากบ่ออก ขึ้นรถมาใหม่เขาก็ว่าแม่นลูกสิฮาก บาดนี้พอขับไปจักหน่อย หึ ว่าซั่น ดีแต่เตรียมถุงไปหลาย ถุงสองใบเต็มหม้อกอกพ่อบ้านแหม โอ้ย ทางลูกกับเมียหันหน้าลงสิ เหม็นหลายอยู่ในรถ ดีแต่ผู้ใหญ่เป็น คันเด็กน้อยเป็นน่ะแฮ่งยาก บาดนี้พอกลับมาก็พ่อบ้านก็เป็นมื้อสองมื้อ บัดต่อมาก็เป็นลูกเป็น ก็เลย เอ้า บ่เป็นหยังดอกจั่งซี้นะ ก็พยายาม แต่ว่าแม่บ้านก็ เราต้องล้างมือล้างนั่น แบบประมาณเจ้าของเป็นก่อนเขานะ แต่บ่ได้เอามาติดไผแหม บ่ได้มาติดไผนะ <laughs> เฮารัก เพราะว่าเฮากินเองเป็นเอง เพราะฮู้อยู่ว่ากินอีหยังซี้นะ เอาคุยกันเล่นคุยกันหัวซี้นะคะ เพราะว่าเตรียมตัว แม่บ้านสิมีกับพ่อบ้าน เพราะว่ามักย่าง พากันมักย่างเบิดบ้าน พ่อบ้านก็มักย่าง แล้วบาดนี้มันก็เข้าใจอยู่ว่าแดดมันร้อน แล้วเหี่ยเฮาสิแตกหลาย ไปจั่งซี้ เฮาสิผสมเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ใส่ในขวดน้ำกินนำ แม่บ้านสิกินก่อนออกบ้าน เพราะว่าเหงื่อเฮาออกหลาย บาดนี้คันเหงื่อเฮาออกหลายคือจั่งพวกเกลือแร่เกลือหยังออกไปนำจั่งซี้นะ คันเหงื่อออกหลายๆ ยามกลางคืนมามานอน มันสิเป็นคือจั่งขาชา มันสิเป็นจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ มันสิเป็น เขาเอิ้นน้ำ เขาสิเป็นหยัง คือพวกสิเป็นตะคริวจั่งซี้แหม เพราะว่าเฮาแม่บ้านเคยเป็นแล้ว เหงื่อออกคักหลาย กินน้ำบ่เพียงพอ กินน้ำซื่อๆก็บ่ได้นะ ต้องกินอันที่มีเกลือแร่นำ เพราะเหงื่อเฮามันออกหลายจั่งซี้นะ ต้องเตรียมให้ลูกพร้อม ให้ลูกกิน ต้องเอาน้ำใส่ผสมเกลือแร่ แต่ว่าเป็นของเด็กน้อย มีของผู้ใหญ่กับของเด็กน้อย พยายามให้ลูกกินเรื่อยๆ จิบหน่อยๆ เรื่อยๆ กินเรื่อยๆ จั่งซี้นะ เพราะว่าเหงื่อมันออก เตรียมตัวเต็มที่ว่าซั่นเถาะ เพราะว่าอากาศมันร้อน เพราะเหงื่อมันออกหลาย แบบเปียกอยู่เบิดมื้อละ อันโซฟีนี่สิหัวหยองอยู่เบิดมื้อ <laughs> โซฟีเหี่ยแตก คิดพ้อไปใหม่ๆ อันแมทธิวเพิ่นว่าจักอีหยังบุน้ำอยู่หัวเพิ่นว่าซั่น มันคือเปียกบุ โซฟีนี่ผมหยองอยู่เบิดมื้อ เพราะว่าอันมันคือจั่งนั้นกลับไปเหงื่อมันออกแล้วผมเฮามันสิหยองจั่งซี้นะ มันนี่เราต้องเตรียมโต เตรียมนี่ เตรียมการกินอาหาร แบบบ่แม่นว่าเขามาหาบขายที่ว่านำเกาะแม่บ้านบ่ซื้อสู่ลูกกินนะ ซื้อค่ะ ซื้อ เพราะมันเป็นฮ้อนๆใหม่ๆ กะว่ามันสุก ปิ้งสุกกินจั่งซี้มันบ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาต้องเลือกที่ว่ากินอาหารสุกใหม่ๆจั่งซี้นะ มันก็เตรียมตัวว่าซั่นเถาะ คุยเล่นนะคะ สัพเพเหระตอนเช้า เตรียมตัวสิกลับเมืองไทยกะ กลับไปก็สิไปหา ก่อนสิไปก็สิซื้อน้ำเกลือ อันเกลือแร่ผงนี่ล่ะ ไปผสมน้ำจั่งซี้นะ ให้ลูกกิน ให้มันกินเรื่อยๆ ยะตื้อไปก็บ่ เพราะว่ามักย่างเหงื่อมันก็ต้องออก คันว่าฮ้อนหลายก็บ่ได้พาย่างอันปานนั้นดอกค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าคันไปกันได้พอย่างก็ย่างจั่งซี้นะ ได้พอขึ้นรถก็ขึ้น แต่ว่ามักย่างว่าซั่นเถาะ ย่างแต่งหน้าดีก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า เหงื่อออกเป็นเขิบนับยังเสียโอ้ย ไม่ไหวนะคะบ่ได้งามนำเขาค่ะกลับไปบ่ได้งามบ่ได้หยังหรอกเพราะว่าเราผ้ายางหลายแหล่ดำเขาแล้วเขา กลับมาหูบ่ผู้ใดตื่นเต้นย่า อุ้ยพวกเธอผิวงามหลายจังสันจังสี่แล้วมังแหล่ก็ตอดกลับมานะ เอาค่อยพอกันไหมนะคะก็ ทักทายคุยกันโนหัวมวนซื่อแล้วค่ะรักษาสุขภาพนะคะคิดฮอดสุผู้สุคนเดี๋ยวสิท้ายบรรยากาศวันเสาร์ให้เบิ่งนะคะว่า ดนตรีการกุศลเขาเฮ็ดจังใดแน่เขามีหยังแน่เคยถ่ายลงเบิกเคยถ่ายลง เฟซบุ๊กอยู่นะคะเอามา Facebook YouTube อยู่นะคะคิดว่านะเคยถ่ายเพราะว่าเฮ็ด YouTube มาแล้ว ปีหนึ่งละปีสิ2 ปีแล้วเนาะปีหนึ่ง15 15 16 17ห่วยมันสิ2 ปีแล้วเนาะแต่เฮ็ดเคยถ่ายลงไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวค่อยถ่าเบิ่งใหม่นะคะว่าปีนี้กับ